แปดสิ่งที่เราสามารถฝึกกันได้วันนี้ แล้วภายในหนึ่งปีนี้เนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงแน่นอน อย่างแรก เราต้องหยุดที่จะบ่น เราต้องหยุดที่จะโทษสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว แล้วกลับมาเห็นความโชคดีต่างๆที่เรามีในวันนี้ เล็กๆน้อยๆ ทุกๆวัน เราโชคดีแล้วที่เรามีอะไร อย่างที่สอง อ้าแขนรับในช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวบ้าง สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ในแบบฉบับที่เราต้องการที่จะเป็นที่สุด อย่างที่สาม บอกลาผู้คนที่ไม่ได้เอาพลังงานบวกๆดีๆ มาให้ในชีวิตเรา อย่างที่สี่ ฝึกควบคุมความคิดของเรา เพราะว่าความคิดของเรามันเป็นเหมือนสวนสวนหนึ่ง เราปลูกอะไรเราก็ได้แบบนั้น เราปลูกความกังวล ความกลัว เราก็ได้สวนของความกังวลของความกลัว ดูแลสวนความคิดของเราให้ดี อย่างที่ห้า เลือกทักษะที่เราอยากฝึกมาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจฝึกทักษะนั้นให้เราเก่งให้ได้ อย่างที่หก เลือกเป้าหมายที่เราต้องการที่จะสร้างในชีวิต แล้วมุ่งมั่นตั้งใจทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วไม่หันหลังกลับไปมองในสิ่งที่มันเป็นอดีตอีกต่อไป อย่างที่เจ็ด ออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว ทำให้ร่างกายได้ผลิตสารเคมีดีๆ ทำให้ร่างกายได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของตัวเองทุกวัน สุดท้าย สิ่งที่แปด ถ้าเราจะล้มให้เราล้มไปข้างหน้า และทุกย่างก้าวของการที่เราเดิน เรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จและความถูกต้องให้กับชีวิตของเรา ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ